ครับผม touronthai Channel สวัสดีครับ พบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เป็นวันหวยออกครับผมก็เลยเอาผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 มาฝากดังนี้นะครับ รางวัลที่ 1 244 083 ไม่รู้มีใครถูกหรือเปล่า เลขท้าย 2 ตัวหรือชาวบ้านเรียกกันว่าเลขล่างออก 57 นะครับ มีเลขท้าย 3 ตัว 220127 เลขท้าย 3 ตัวขออภัยเมื่อกี้เลขหน้า 3 ตัวนะครับ ส่วนเลขท้ายเป็น 623 กับ 853 เลื่อนลงมานะครับ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 และรางวัลที่ 4 ก็จะมีดังต่อไปนี้สำหรับคนที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะตรวจรางวัลอย่างละเอียดก็ให้สต็อปหน้าจอเอาไว้นะครับ เลื่อนลงมาอีกหน่อยเป็นรางวัลที่ 5 นะครับผมเยอะมากเลย และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 มีใครถูกหวยกันบ้างไหมครับ เริ่มจากรางวัลที่ 5 เลื่อนขึ้นมารางวัลที่ 4 นะครับ ทวนนิดนึงใครถูกหวยงวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ใช้เงินรางวัลออกไปเที่ยวหาความสุขกันตามอัธยาศัยแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ